Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Juicy Couture อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้มาเป็นตัว Malibu นั่นเองครับ Malibu เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากคอนเซปต์ของ Juicy Couture ที่เป็น I Love Juicy Couture หรือว่า Viva La Juicy ค่อนข้างเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนกับทำมาเพื่อซัมเมอร์นะตัวนี้นะครับ ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ ซึ่งก็ในข้อมูลเนี่ยบอกว่ามี หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ แต่ว่าก็แอบมีเห็นว่าจะมีแบบ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนั้นเป็นตัวที่เป็นลาลา Malibu หรือเปล่านะ ที่มี เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ยึดว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไปก่อนแล้วกันครับ คอนเซปต์คือเป็น floral fruity นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับ represent ในเรื่องของ Free Spirit of California นะ ซึ่งจะเป็นลักษณะของแรงบันดาลใจของความอิสระนะครับ เหมือนกับวิ่งอยู่บนชายหาดแห่งเมืองแคลิฟอร์เนีย หรือว่าหาด Malibu นั่นเองนะฮะ Top note นะครับเป็น passion fruit หรือว่าเสาวรสนะครับ watermelon หรือว่าแตงโมนะครับ mandarin orange นะฮะส้มจีนนะครับ green apple นะครับ blackcurrant นะครับ green leaf นะครับ หรือว่าเป็นกลิ่นใบไม้เขียวๆนั่นเองนะครับ Middle note นะครับเป็น jasmine tuberose หรือว่าดอกซ่อนกลิ่นนะครับ water lily หรือว่าบัวชนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นบัวแบบบัวบานๆอ่ะไม่ใช่บัวหลวงนะ Wild Rose หรือว่ากุหลาบป่านะครับ แล้วก็ frangipani นะครับ ซึ่ง frangipani เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเปิดอ่า search ดูดีๆ มันคือตัวดอกลั่นทม หรือว่าลีลาวดีนั่นเองนะครับ เป็นไม้วงเดียวกันนะครับ Base note เป็น Tiara Flower นะครับ แล้วก็ Musk นะครับ แล้วก็ Woody Note นะ Tiara Flower เนี่ยจะเป็นลักษณะของดอกไม้ ซึ่งมีลักษณะคล้ายมงกุฎนะ ซึ่งมันก็รวมตัว frangipani ด้วยนะ แล้วก็รวมถึงดอกไม้ตระกูลแบบมะลิด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาใช้ตัวไหนเหมือนกันนะฮะ กลิ่นเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มาลองกันเลยครับ กลิ่นเปิดจะค่อนข้างเย็นนะฮะ ออกมาเป็นอะไรที่แบบเหมือนอากาศริมทะเลเลยนะครับ คือออกมามีความสดชื่นนะครับ มีความสะอาดเลย แล้วก็เป็นลักษณะที่มีไอของความเขียวๆนิดๆ มีความใสๆ มีผลไม้จางๆนะ เป็นลักษณะของผลไม้แบบน้ำเยอะๆครับ มีลักษณะคล้ายๆกับเปลือกผิวแตงโมเล็กน้อยด้วยนะ คือแล้วก็มีเบอร์รี่นิดๆนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่ออกแนวเปรี้ยวอมหวาน และมีลักษณะคล้ายดอกไม้ ซึ่งออกแนวเป็นดอกไม้ขาวนะครับ คือรวมๆออกมานะฮะ กลิ่นผ่านไปสักพักหนึ่งมันจะมีลักษณะของความหวานนวลๆโชยๆ คล้ายๆกับกลิ่นของเอ่อดอกไม้ที่มีความแป้งอมหวานนิดๆนะครับ ตรงนี้นะ feeling ตรงนี้จะบอกว่าเป็นอะไรที่ดูอิสระเหมือนกับคอนเซปต์เลยนะครับ เป็นอะไรที่ดูสดชื่นแล้วก็ดูอุดมสมบูรณ์ในตัวเดียวกันนะ มีลักษณะของเอ่อความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวเนื้อกลิ่นด้วยนะฮะ อารมณ์ของกลิ่นนะครับ ดมที่ผิวจะมีความเซ็กซี่เบาๆนะ ซึ่งเป็นลักษณะของมัสซึ่งแบบว่าดูไม่ค่อยเยอะแต่ มันเป็นอะไรที่ดูมีความเซ็กซี่แฝงๆนะครับกับตัวกลิ่นนะ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่าให้ความรู้สึกค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะฮะ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับจะออกแนวเป็นแป้งๆแล้วก็มีแอบหวานนิดๆมีดอกไม้เบาๆนะ ซึ่งเปิดตอนแรกดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผ่านไปสักพักกลับดูเป็นอะไรที่ดูเรียบง่าย แล้วก็กลิ่นจะดูแบบ อ่าเป็นกลิ่นที่ดูแป้งๆอะครับแป้งๆไปเลยนะกลิ่นบนข้อพับเนี่ยจะเป็นอะไรที่แป้งเลย แล้วก็ ไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ ก็ กลิ่นไม่ค่อยออกด้วยนะครับ ส่วนกลิ่นบนผ้าเนี่ยจะออกเป็นดอกไม้แล้วก็จะออกมีความอมขมเบาๆเล็กน้อยนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นดอกไม้และผ่านไปสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกลิ่นบนเสื้อผ้าจะออกหวาน ซึ่งมันจะเป็นความหวานที่แบบเหมือนเป็นความหวานของอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันดูหวานๆอ่ะเหมือนผลไม้หวานๆนะครับปนๆกันแต่ว่าแยกไม่ออกว่าเป็นกลิ่นอะไรนะ จะอยู่ตามเสื้อผ้านะครับ ตามมาด้วยกลิ่นดอกไม้โชยเบาๆนะ ซึ่งก็แนะนำให้ฉีดครับ เพราะว่าทำให้คงทนพอสมควรเลยประมาณสัก แปดถึงสิบ ชั่วโมงได้เลยนะ กลิ่นบนเสื้อผ้านะครับ คะแนนของกลิ่นนะครับให้อยู่ที่ สี่ คะแนนครับ เป็นกลิ่นที่มีความธรรมดา แต่ว่าค่อนข้างไปในทางดี แล้วก็มีความซับซ้อนน้อยเนาะ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับว่าไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมาก คือออกเน้นสบายเน้นเย็นนะครับ ตัวนี้เน้นแบบว่าเออเย็นๆนะคือไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบมีความแบบโดดเด่นอะไรนะฮะ versatility ตรงนี้ให้อยู่ที่ สี่ ครับ เป็นกลิ่นที่เหมาะกับโอกาสที่เป็น casual เท่านั้นเลยนะ คือออกแนวแบบไม่เป็นทางการเลย คือใช้เป็นทางการนี่ดูไม่เป็นทางการนะ แล้วก็เเดทมันก็จะแบบว่า เหมือนกับกลิ่นถึงแม้จะมีความเซ็กซี่บ้างนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยเหมาะกับบรรยากาศที่ค่อนข้างโรแมนติกสักเท่าไหร่ คือกลิ่นไม่ค่อยโรแมนติก แล้วก็ตัวลักษณะของกลิ่นเนี่ย คือถามว่าสปอร์ตได้ไหมคือสปอร์ตได้นะ เล่นกีฬากลางแจ้งอะไรเงี้ยได้เลยนะ กลิ่นโอเคเลย แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับอะไรที่ casual casual อ่ะอย่างเดียวนะครับ ดังนั้น versatility ก็เลยให้อยู่แค่ สี่ ดาวนะครับ performance นะครับกระจายตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุตในตอนเปิด แล้วก็จะค่อนข้างบางเล็กน้อยนะครับ กลิ่นชัดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นจะออกแนวเป็นกลิ่นแป้งๆแห้งๆ แต่ว่าก็ยังคงแบบว่ากระจายตัวอย่างต่อเนื่องประมาณแบบบางๆประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ฝ่ามือประมาณนี้นะครับ ก็จะกระจายตัวไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดังนั้นนะครับตัว performance เลยให้อยู่ที่ สี่ ดาวเช่นกันนะครับ ส่วน long lasting นะครับ หรือว่า longevity ตรงนี้ในกลิ่น work อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็ติดผิวประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วเป็นแป้งๆแห้งๆไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ก็คือดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีถึงแบบว่าเอ่อขนาดว่า แปด ชั่วโมงไปแล้วกลิ่นยังชัดอะไรประมาณนี้นะ จะให้ สี่จุดห้า แต่อันนี้เนี่ยคือมันแบบ แปด ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างแห้ง แล้วก็จะเหมือนกับดมค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ดังนั้นนะครับจึงให้คะแนนความคงทนอยู่ที่ สี่ ดาวเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เห็นโพสต์ขายอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ แต่ว่าราคาเต็มผมไม่แน่ใจว่าราคาในประเทศไทยมีหรือเปล่านะครับ คือไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะคุ้มเหมือนกันนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าจะแบบเหมือนกับไปเร็วจนน่าเกลียดนะครับ คือมีความคงทนพอประมาณเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับอากาศประเทศไทยด้วยนะ เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นแนวโปร่งๆนะ แนวสดชื่นสดชื่นเนาะ เพียงแต่ว่ากลิ่นนี้นะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางที่แบบ อ่า เน้นเป็นอะไรที่ใช้ริมหาดริมทะเลหรือไม่ก็ในที่ที่แบบว่าอากาศร้อนๆกิจกรรมกลางแจ้งไปหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับว่าไม่ได้แบบสามารถใช้เป็นงานเป็นการได้เท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะใช้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ใช้ในโอกาสไปเที่ยวมากกว่าเนอะ ในส่วนตัวผมคิดว่ากลิ่นนี้ใกล้เคียงกับแป้งเย็นมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับโอกาสที่แบบว่าไปเที่ยวมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ถ้าซื้อมาก็คงจะได้ใช้กันหลายปีครับ เพราะว่าโอกาสการใช้งานอาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะเท่ากับ น้ำหอมที่เป็นทางการมากนักนะตัวนี้ ยกเว้นซะว่าคุณเป็นคนที่เที่ยวบ่อยมากๆ หรือว่าทำงานกันอยู่กลางแจ้งเลยทีเดียวอันเนี้ยออกอีเวนต์แบบกลางแจ้งตลอดเวลาทุกวี่ทุกวันเลยอันนี้ก็โอเคนะครับ คือคงใช้หมดภายในเร็ววันแน่นอนนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Malibu จาก Juicy Couture ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับคิดเห็นอย่างไรหรือว่าใครเคยใช้เคยลองนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องสำหรับวันนี้นะครับก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.